อยากสร้างบ้าน สาม ชั้น สี่ร้อย ตารางเมตร บนเนื้อที่ของตัวเองเป็นยังไงมาดูกัน กับพื้นที่ดิน แปดสิบห้า ตารางวา ลูกค้าอยากได้บ้าน สาม ชั้นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก กับฟังก์ชัน หก ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง นั่งเล่น ทานอาหาร ครัวปิด ซักผ้า ห้องทำงาน และจอดรถกว่า สี่ คัน มาถึงขั้นตอนในเรื่องของงานก่อสร้างแล้วค่ะ เราเริ่มต้นจากงานเจาะเสาเข็ม ขุด footing เทคาน เทฐานราก เทเสา เทพื้น งานก่อแล้วก็งานฉาบ งานหลังคา ในส่วนของงานโครงสร้างเราใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก่อเสร็จแล้วมันใหญ่กว่าที่คิดมากๆเลยนะคะ ทุกคนว่าไหม ในส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนของงานภายนอกของงานโมเดิร์นคลาสสิก หลังคาเป็นเมทัลชีทซ่อนรางน้ำ parapet งานภายในของเรานะคะ ก็จะเป็นงานพื้นบันได พื้นชั้นสอง พื้นชั้นสาม เป็น เอส พี ซี จาก Rock Coco ประตูจากบำรุงไทยที่สามารถดีไซน์ custom ได้ตามการออกแบบของสถาปนิกเลย งานอลูมิเนียมเราใช้จากวินดอร์เป็นรุ่นยูโรโปรไฟล์ที่มีรางน้ำซ่อนในตัวแล้ว อันนี้ก็เป็นภาพงานนะคะที่ส่งมอบของเรา บอกเลยว่าจนถึงขั้นตอนนี้เราใช้เวลาทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ วัน สร้างบ้านเองทั้งทีฟังก์ชันถูกใจทั้งครอบครัวแน่นอนค่ะ